ศาลฎีกาพิพากษากลับยกฟ้องหญิงสาวที่โพสต์ข้อความเผยแพร่ในเว็บไซต์ประชาไทหมิ่นสถาบันเบื้องสูงโดยเหตุว่าคำเบิกความของโจทก์ไม่สอดคล้องกันครับ ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดฟังคำพิพากษาศาลฎีกาคดีที่อัยการเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวนพวรรณตั้งอุดมสุขฐานหมิ่นสถาบันเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ กรณีนางสาวนพวรรณได้พิมพ์ข้อความหมิ่นสถาบันเบื้องสูง แล้วนำไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ประชาไทเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งศาลชั้นต้นพิพากษาให้ยกฟ้องนางสาวนพวรรณครับเนื่องจากเห็นว่าพยานหลักฐานที่เป็น ไอ พี address และหมายเลขโทรศัพท์สำหรับใช้ต่ออินเทอร์เน็ตไม่อาจชี้ชัดได้ว่านางสาวนพวรรณเป็นผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวครับ
ต่อมาศาลอุทธรณ์ก็เห็นว่าการเจาะเข้าระบบโดยใช้ ไอ พี address ของนางสาวนพวรรณนั้นทำได้ยากค่ะ เพราะว่า ไอ พี address นั้นไม่สามารถปลอมแปลงได้ และการโพสต์ข้อความต้องใช้ชื่อและรหัสผ่านด้วยนะคะ พยานหลักฐานจึงได้รับฟังได้ว่านางสาวนพวรรณนั้นเป็นผู้โพสต์ข้อความด้วยตนเอง พิพากษากลับให้ลงโทษจำคุกนางสาวนพวรรณเป็นเวลา ห้า ปีค่ะ ซึ่งนางสาวนพวรรณก็ได้ยื่นฎีกาสู้คดี และได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ตีราคาประกัน หนึ่งล้านบาท แต่ว่านางสาวนพวรรณไม่เดินทางมาฟังคำพิพากษาศาลฎีกาในนัดก่อนนะคะศาลจึงออกหมายจับพร้อมกับสั่งปรับนายประกันเป็นเงินสด หนึ่งล้านบาทค่ะ
และในวันนี้นะครับเมื่อถึงเวลานัดนางสาวนพวรรณก็ไม่ได้เดินทางมาศาลมีเพียงบิดาของนางสาวนพวรรณเดินทางมาฟังคำพิพากษาพร้อมระบุว่าไม่สามารถติดต่อนางสาวนพวรรณได้ ขณะที่ศาลฎีกาพิเคราะห์จากคำเบิกความของโจทก์แล้วเห็นว่าไม่สอดคล้องกันซึ่งนางสาวนพวรรณก็ให้การปฏิเสธมาโดยตลอดจึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยศาลฎีกาพิพากษากลับยกฟ้องในคดีนี้ไปครับ